ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าวรายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเขมสรณ์หนูขาวเช่นเคยนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้ติดตามปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงปิดภาคเรียนนั่นก็คือปัญหาเรื่องของเด็กหายค่ะเนื่องจากว่าในช่วงปิดภาคเรียนนั้นนะคะเด็กๆมีเวลาอยู่ในโลกสังคมออนไลน์มากยิ่งขึ้นไม่มีผู้ใหญ่พ่อแม่ผู้ปกครองคอยอยู่ใกล้ชิดนะคะซึ่งมักจะก่อให้เกิดปัญหาการล่อลวงทางอินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นวันนี้นะคะคุณนิติรัตน์บัวจันทร์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบปัญหาที่เกิดขึ้นนี้นะคะติดตามจากคุณนิติรัตน์ค่ะ
ค่ะคุณเขมสรคะจากสถิติในช่วงปิดภาคเรียนที่ผ่านมานะคะมีเด็กหายเฉลี่ยวันละสองคนค่ะสาเหตุสำคัญมาจากครอบครัวไม่มีเวลาให้เพราะยังคงต้องทำงานตามปกติแต่เด็กมีเวลามากขึ้นจึงหันไปหาเพื่อนบนโลกออนไลน์เพื่อเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปจากครอบครัวนะคะนิติรัฐจึงของงัดประเด็นนี้เพื่อกระตุ้นเตือนให้พ่อแม่หันมาให้ความสำคัญกับลูกบนโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้นก่อนที่ลูกของคุณกำลังจะกลายเป็นเหยื่อของแก๊งค้ามนุษย์
จากกรณีของน้องฟางที่น้อยใจแม่ห้ามเล่นเฟซบุ๊กแล้วหนีออกจากบ้านเพื่อไปอยู่กับเพื่อน เป็นอีกหนึ่งกรณีตัวอย่างที่เกิดจากพ่อแม่ไม่มีเวลาให้กับลูกในช่วงปิดเทอม และห้ามเด็กที่อยู่ในวัยต่อต้านในกิจกรรมที่สร้างความสุขให้กับเขา
การที่หายไปกับสื่อออนไลน์ใช่ไหมครับ ก็ ก็มีครับส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เราจะให้ให้ทางบ้านเนี่ยดำเนินการถ้าเกิดเคสไหนที่ทางบ้านเนี่ยไม่มีศักยภาพ เช่น พ่อแม่เนี่ยมีฐานะยากจนไม่รู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์มาก่อน เราก็จะเข้าไป เข้าไปที่ ที่ตัวบ้านเขาแล้วก็ไปดำเนินการช่วยตามหาก็มีอยู่ สองรายนะครับ ที่เราช่วยมา
เช่นกรณีไหนบ้างคะ
มาได้ เช่นกรณีกรณีกรณีแรกเป็นเป็นเคส เด็กที่ชอบกัน เป็นเรื่องชู้สาว เป็นชายชอบชายเนี่ยครับ
อืม
ก็ ไปไปอยู่กับเพื่อน ไปอยู่กับเพื่อนที่ ที่รักกันนะครับ ก็ไปอยู่ที่ สำโรง โดยการนัดหมายกันใน ในใน Facebook ว่าจะไปวันนี้นะวันนี้นะก็ไปหากัน
อืมแล้วก็ตามตัวเจอ
ตามตัวเจอที่ที่สำโรงเลยนะครับ สาเหตุที่ไปเนี่ย มันมีปัจจัยหลายอย่าง แต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือปัญหาทางครอบครัว
ปัญหาครอบครัวลักษณะไหนหรือเช่นแบบพ่อแม่แยกทางกันหรือพ่อแม่ไม่มีเวลาให้อย่างนี้ไหมคะที่เป็นปัญหาสำคัญ
อืม ครับ ใช่ครับปัญหาสำคัญมีสองประเด็นคือหนึ่งเด็กเนี่ยมีปัญหาครอบครัวเช่นพ่อแม่แยกทางกันนี่คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือ
อืม
พ่อแม่ไม่มีเวลา อยู่กับลูกครับ เช่นปิดเทอมเนี่ยพ่อแม่ก็ทำงานปกติเช้าไปเย็นกลับแต่ลูกเนี่ยปิดเทอมก็จะมีเวลาว่าง
ค่ะ อืม
มีเวลาคุยโทรศัพท์แชท อยู่กับเพื่อนมากกว่า
ค่ะ หากบุตรหลานหายตัวไปสิ่งที่พ่อแม่ควรทำคือหาสาเหตุการหายไปเบื้องต้นและแจ้งความทันทีโดยไม่ต้องรอให้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แจ้งแจ้งมาที่เราก็ได้ครับ หรือว่า อ่า เช่น ถ้าถ้าเกิดพ่อแม่รู้รู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์รู้เรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยก็เข้าไปหา เข้าเข้าไปดูข้อมูลที่ลูกคุยกับเพื่อนในอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าเออลูกคุยกับใครบ้าง สอบถามจากทางเพื่อนคนสนิท ครับ เราเราเราต้องสอบถามพวกนี้ก่อนเพื่อเพื่อให้เคลียร์
จากเว็บไซต์ของศูนย์ข้อมูลคนหายนะคะ แนะนำพ่อแม่ผู้ปกครองถึงวิธีการป้องกันลูกให้ห่างไกลจากการโดนล่อลวงทางอินเทอร์เน็ตไว้สองข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ ควรหากิจกรรมทำร่วมกันในครอบครัว เพื่อให้เด็กรู้สึกว่าเขามีความสำคัญสำหรับทุกคน และข้อสำคัญถ้ารู้ว่าลูกติดเกม ติดแชท หรือติดอินเทอร์เน็ต อย่าห้ามเป็นอันขาด เพราะยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ รัฐชัยธรรมชัยถ่ายภาพ นิติรัตน์บัวจันทร์ ฮาร์ดคอร์ข่าว รายงาน
ค่ะขอบคุณคุณนิติรัตน์และทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะติดตามปัญหานี้เพิ่มเติมจากแพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญรองผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์นะคะซึ่งตอนนี้คุณหมอวิมลรัตน์อยู่ในสายกับเราแล้วคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะสาเหตุของปัญหาเด็กหายหลักๆเกิดจากอะไรคะ
เกิดได้หลายอย่างนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ที่หายจริงๆที่เรียกว่าไม่ได้ตั้งใจว่าตัวเองจะหาย แต่ว่าถูกลักหายไปเนี่ยจริงๆเนี่ยน้อยกว่าที่ตั้งใจหายเองจริงๆนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่คือเป็นความตั้งใจของเด็กที่ต้องการออกเนี่ยอันนี้จะเยอะมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกลุ่มนี้สาเหตุส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเกิดจากการที่ตัวเองมีความรู้สึกว่าไม่มีความสุขกับการที่อยู่ในที่เดิมหรืออยู่ในบ้านของตัวเองแล้วก็เลย
ค่ะ
หรืออาจจะเกิดความรู้สึกตัวเองไม่ถูกเข้าใจหรือทำอะไรก็ผิดไปหมดเนี่ยนะคะ อยู่แล้วไม่มีความสุขก็เลยหาที่อยู่ใหม่ให้กับตัวเองนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสาเหตุส่วนใหญ่มากกว่าที่จะถูกลักพาตัวหรือว่าถูก
ค่ะ
ถูกไปโดยที่ไม่ยินยอมอะค่ะ
ค่ะคุณหมอวิมลรัตน์คะมีการจำแนกไหมคะว่าส่วนใหญ่เด็กที่หายไปเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายอยู่ในช่วงอายุไหนหรือว่าสถานภาพทางครอบครัวเป็นอย่างไร
เออตรงนี้นี่เราก็ยังไม่เคยมีวิจัยละเอียดอย่างนั้นนะคะแต่ว่าเท่าที่เอ่อเอาเป็นว่าข้อมูลเท่าที่อาจจะเป็นเคสที่ที่เราเคยเจอละกันนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้บางทีเราก็จะเจอเป็นเด็กผู้หญิง นะคะ เพราะว่า อาจจะมีปัญหาในเชิงของ เอ่อ มีทะเลาะกับคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเจอเพื่อนหรืออาจจะมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะดังนั้นหลักๆคุณหมอมองว่าน่าจะเป็นปัจจัยเรื่องของครอบครัวน่าจะสำคัญที่สุด
คือปัจจัยทางครอบครัวเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในทุกๆเรื่อง
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าถ้าถ้าอยู่ในครอบครัวหรืออยู่ในบ้านแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีความสุข รู้สึกว่า ถ้าฉันหายไปเนี่ยจะต้องมีคนเสียใจจะต้องเดือดร้อนและทำให้ตัวเองก็ทุกข์เหมือนกันถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะไม่หายเพราะรู้ว่าทำแล้วตัวเองก็เสียใจคนอื่นก็เสียใจนะคะแต่บางทีที่หายไปเนี่ยเพราะว่าเอ๊ะถ้าหายไปแล้วอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นหรืออาจจะมีความสุขหรือว่าตัวเองก็อยู่ที่อื่นก็มีความสุขกว่าอันนี้คือเป็นความคิดของเด็กนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจริงๆเราก็เจอบ่อยพอสมควรที่ว่าบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นห่วงมากอะค่ะแต่ว่าบรรยากาศในบ้านอาจจะแบบพอเด็กเข้าวัยรุ่นแล้วก็เลยอาจจะมีความเอ่อความเห็นแตกต่างกันเออแล้วก็บานปลายไปเรื่อยๆจนกระทั่งเด็กรู้สึกว่าเออตัวเองออกไปแล้วคงไม่เป็นอะไรแต่จริงๆคุณพ่อคุณแม่นี่ก็ทุกข์มากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอวิมลรัตน์คะปัจจัยทางครอบครัวหมายความว่าความอบอุ่นในครอบครัวเรื่องของสถานะทางการเงินจะเกี่ยวด้วยไหมคะ
ทุกอย่างอะค่ะ
ค่ะ
ตั้งตั้งแต่เรื่องของเอ่อบุคลิกภาพของเด็กเองของพ่อแม่เองนะคะว่าเอ่อปรับตัวได้ดีง่ายแค่ไหนมองโลกในแง่ดีหรือแง่ร้ายยังไงนะคะ
ค่ะ
รวมไปจนถึงเรื่องของปฏิความสัมพันธ์ในบ้านนะคะว่าคุยกันยังไงมีมีความห่วงใยกันตลอดเวลาหรือกลายเป็นว่าห่วงใยก็จริงแต่ภาพที่ออกมาเป็นความบ่นความต่อว่าตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงฐานะทางเศรษฐกิจเนี่ยต้องเกี่ยวเพราะว่าถ้ามีถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นเวลาที่อยู่ด้วยกันหรือทำความเข้าใจกันก็อาจจะน้อยลงแล้วก็พอเหนื่อยปุ๊บก็มีความหงุดหงิดต่อกันมากขึ้นแต่มันไม่ใช่หมายความว่าปัจจัยนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดปัญหานะคะมันคงเป็นปัจจัยหลายๆอย่างรวมกันแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าครอบครัวนั้นบ้านนั้นเนี่ยปัจจัยไหนเป็นปัจจัยที่เรียกว่ามีผลกระทบมากที่สุดนะคะ
ค่ะ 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 ตามข้อมูลนะคะบอกว่าเรื่องของโลกสังคมออนไลน์ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาเด็กหายด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ค่ะมันเป็นการเปิดช่องทางมั้งคะเพราะว่าถ้าเราไม่เคยรู้ว่ามันว่าเราสามารถหายไปจากครอบครัวได้เราเราคงไม่หาย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่พอเห็นตัวอย่างอ่าหรือว่าเราเห็นมีช่องทางในการติดต่อคนได้มากขึ้นเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ไม่รู้จะหายไปอยู่ไหนหรือหายไปกับใครเดี๋ยวนี้มันพอมันมีช่องทางมากขึ้นก็เลยเหมือนมีมีมีความรู้มีการเอ่อมีโอกาสเข้าถึงเรื่องพวกนี้ง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ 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 คุณหมอคะแบบนี้จะป้องกันยังไงดีคะสำหรับปัญหาเรื่องของเด็กหายทั้งในส่วนของครอบครัวเองทั้งในส่วนของสื่อสังคมออนไลน์ด้วยนะคะ
ค่ะก็คงเอาเอาอันแรกก่อนเพราะว่าเรื่องเรื่องที่เราจัดการได้นะคะ
ค่ะ
เรื่องแรกที่เราจัดการได้ก็คือต้องจัดการที่ในครอบครัวของเราเองจัดการที่ตัวของเราเองนะคะเอ่อเราอาจจะต้องหันกลับมาดูว่าส่วนใหญ่มันเอ่อที่มีเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะคะมันก็มักจะเป็นเอ่อเด็กที่เริ่มเข้าวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นไปเอ่อดังนั้นเราอาจจะต้องกลับมาดูวิธีการดูแลลูกว่าพอเป็นวัยรุ่นปุ๊บมันไม่เหมือนเด็กเล็กแล้วนะคะจะมาสั่งจะมาด่ามาว่าจะมาจูงซ้ายจูงขวาเนี่ยไม่ได้ละนะคะต้องคุยกันดีๆในบ้านสื่อสารกันดีๆสื่อสารกันด้วยเหตุผลด้วยการหาทางออกไม่ใช่การบ่นการต่อว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะแล้วก็มีเวลาในการที่จะสื่อสารด้วย
ค่ะ
<laughs> นะคะบางทีมีแต่ใจแต่ว่าไม่มีเวลาอย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะอันนี้เป็นพื้นฐานในครอบครัวนะคะที่จะทำให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยเรื่องเรื่องของสิ่งเอ่อเรื่องของนอกครอบครัวเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่อาจจะควบคุมได้ลำบากขึ้นเช่นจะไปจำกัดเรื่องของการเข้าถึงสื่อเนี่ยมันจะยากยากอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าลูกเข้าถึงสื่อแล้วก็ใช้เรื่องสื่อสารเหมือนเดิมก็คือมีเวลาในการพูดการคุย มีการในการที่จะแบบเออทำไมเขาถึงทำอันนี้เป็นยังไงไม่ใช่ว่าพอลูกเริ่มเปิดคอมปุ๊บกลับบนเลยเนี่ยนะอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะ
ค่ะ หมายความว่าอย่าไปห้ามเด็กใช่ไหมคะ ควรจะทำความเข้าใจมากกว่า ยิ่งห้ามจะเหมือนยิ่งยุเด็กๆวัยรุ่นนะคะคุณหมอ
ใช้การทำความเข้าใจและเป็นการตกลงกติกาเพราะว่าจะบอกว่าไม่ห้ามแต่ถ้าปล่อยเลยเถิดเลยคงไม่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะต้องกำหนดกติกาเช่นลูกสามารถเล่นเอ่อเล่นอินเทอร์เน็ตได้ในช่วงเวลาไหนหลังจากการงานการบ้านเสร็จหลังจากอะไรเสร็จ ต้องสิ้นสุดเวลายังไงบ้างนะคะแล้วก็
ค่ะ
ถ้าความสัมพันธ์ในการพูดคุยดีเนี่ยบางทีเราก็สามารถคุยได้ว่าเอ้ยเล่นอะไรยังไง เป็นยังไงบ้างเนี่ยลูกก็จะสามารถตอบถ้าลูกไม่ตอบก็อาจจะอาจจะไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยถ้าในบ้านไม่ได้เกิดภาพแห่งความ ทะเลาะกันเนี่ย ลูกเขาเข้าไปเสร็จเออเขาก็คงจะรู้สึกว่าเออก็คงไม่ได้อยากจะออกไปจากที่ตรงนี้เพราะที่ตรงนี้ก็ไม่ได้ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องอินเทอร์เน็ตคงเป็นเรื่องนึงคือตรงนั้นเป็นเรื่องของวินัยเวลาในการเล่นแต่เรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวการอยู่กันในครอบครัวให้มีความสุขน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ไม่เกิดปัญหาอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลายๆอย่างตามมานะคะเพราะเรื่องของเด็กหายก็เป็นแค่ประเด็นเดียวยังไม่รวมถึงเด็กใช้ยาเสพติดไม่รวมถึงเด็ก
ค่ะ ค่ะ
ท้องในวัยรุ่น ไม่รวมถึงเด็กทะเลาะวิวาทยังไม่รวมอีกหลายๆอย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะตรวจสอบจากคุณหมอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
ค่ะขอบคุณคะ
ค่ะสวัสดี่ค่ะแพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญนะคะรองผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์นะคะห้าข้อข่าวของเรามีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวของเด็กหายนะคะต้องบอกคุณผู้ชมว่านอกเหนือจากปัญหาที่เด็กหนีออกจากบ้านไปเองเพราะมีปัญหาทางบ้านเด็กหายเพราะถูกลักพาตัวก็มีเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันแล้วก็เกิดขึ้นบ่อยนะคะจนอาจกลายเป็นเหยื่อของแก๊งค้ามนุษย์วิธีการป้องกันเป็นอย่างไรติดตามช่วงนี้นะคะการที่เด็กถูกลักพาตัวมักจะเกิดจากปัจจัยหลากหลายประการค่ะสิ่งแรกนะคะก็คือการปล่อยปละละเลยทอดทิ้งไม่ดูแลเอาใจใส่ตามที่ควรจะเป็นและไม่ได้จัดพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กับเด็กปัจจัยเหล่านี้ทำให้การลักพาตัวเด็กทำได้สะดวกง่ายดายนะคะถ้าหากผู้ปกครองปฏิบัติหน้าที่อย่างที่ควรจะทำเช่นการจัดพื้นที่ที่ปลอดภัยให้เด็กสำหรับเด็กอายุไม่เกินเก้าขวบก็มีอยู่สามช่วงวัยนะคะวัยแรกเกิดถึงสามปีวัยนี้อ่อนไหวมากค่ะคุณผู้ชมคะต้องอยู่ในระยะที่ผู้ดูแลเอื้อมมือถึงตลอดเวลา สำหรับเด็กในช่วงอายุสามปีถึงไม่เกินวัยหกปีวัยนี้ต้องอยู่ในสายตาผู้ดูแลตลอดเวลาเช่นเดียวกันและช่วงวัยสุดท้ายคืออายุระหว่างหกปีแต่ไม่เกินเก้าปีวัยนี้ต้องอยู่ในที่ที่ผู้ปกครองกำหนดให้อยู่และต้องติดตามดูแลสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัยเป็นระยะระยะนะคะ ส่วนเราจะต้องระวังใครที่อาจจะลักพาตัวเด็กกลุ่มแรกเป็นผู้ที่มีความผิดปกติทางจิตใจคือพวกที่มีลูกไม่ได้ก็ต้องลักพาตัวกลุ่มต่อมาพวกนี้ใช้เด็กต่อรองกับผู้ปกครองค่ะอาจไม่ถึงเรียกว่าการเรียกค่าไถ่นะคะแต่อาจจะเป็นเพียงการข่มขู่สุดท้ายพวกนี้ต้องการหาผลประโยชน์จากเด็กอาจจะนำไปขายต่อหรือใช้เด็กทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายเช่นเดินยาเสพติดเป็นลูกมือในการกระทำความผิดทางอาญาหรือใช้ไปเป็นขอทานก็มีแล้วก็ยังมีการล่วงละเมิดทางเพศอีกด้วยนะคะ ทีนี้ถามว่าเมื่อเด็กหายเราควรจะทำยังไงทันทีที่รู้ว่าเด็กหลุดจากการดูแลของตัวเองต้องรีบตรวจสอบทันทีค่ะอย่าคิดว่าเด็กไปเล่นที่อื่นกว่าจะรู้ตัวก็ตอนเย็นเวลากินข้าวถึงตอนนั้นการติดตามอาจจะยากมากยิ่งขึ้นนะคะต้องรีบตรวจสอบทันทียังตรวจสอบได้มากกว่าการลักพาตัวเพราะช่วงเด็กที่หายไปอาจจะอยู่ในรถรถล็อกเอาไว้หรือว่าตกน้ำตกท่าก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นเมื่อตรวจสอบพบแล้วว่าเด็กหายไปต้องไปติดตามข้อเท็จจริงค่ะว่าใครเป็นผู้พบเด็กเป็นคนสุดท้ายแล้วก็รวบรวมรายละเอียดเกี่ยวกับจุดที่พบเด็กเป็นครั้งสุดท้ายรายละเอียดเกี่ยวกับเด็กและบุคคลที่คาดว่าน่าจะพาตัวเด็กไปมากที่สุดยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะข้อสำคัญก็คือภาพถ่ายเสื้อผ้าลักษณะของใช้รวมทั้งลักษณะเฉพาะของเด็กก่อนแจ้งผ่านสื่อจากสวพเก้าหนึ่งจสร้อยนะคะโดยเฉพาะชมรมวิทยุแท็กซี่ก็จะมีโอกาสรับส่งผู้โดยสารที่เป็นคนร้ายสูงยิ่งเราแจ้งเร็วเท่าไหร่โอกาสที่จะได้เจอบุตรหลานของเรากลับคืนมาก็ยิ่งมีมากยิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ที่บริเวณทุ่งมะขามหย่องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ธกสรางวัลแห่งความพอเพียง กลุ่มปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย โอดีไม่ต้องใช้หลักประกัน ที เอ็ม บี เอส เอ็ม อี ธนาคารไทยพาณิชย์จัดงานสัมมนาครั้งใหญ่ประจำปี เอส ซี บี เอส เอ็ม อี เคล็ดไม่ลับสู่ความสำเร็จปี สอง ตอนคิดต่างสร้างเศรษฐี มุ่งเน้นการคิดต่างอย่างสร้างสรรค์ ระดมแนวความคิดและบทเรียนจากประสบการณ์ จาก สาม นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ได้แก่อุบลวัสดุดูโฮม โรงรับจำนำ Easy Money และ Versus แก๊สติดรถยนต์ รวมโดยดรเสรีวงษ์มณฑากูรูด้านการตลาดของเมืองไทยร่วมพูดคุย ถ่ายทอดองค์ความรู้เชิงธุรกิจให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทย โดยมีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า สองพัน คน
ดูจาก ในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาดูความต้องการสินเชื่อ แล้วก็คุณภาพสินเชื่อยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็ยังเชื่อมั่นว่าสินเชื่อปีนี้จะเติบโตคล้ายๆกับปีที่แล้ว
การทำความสะอาดคือความยุ่งยาก เมื่อเพื่อนจากอนาคตยื่นมือเข้ามาช่วย สกอตผ้าผสมน้ำยาทำความสะอาด ดึง เช็ด ทิ้ง ง่าย สะอาดไวกว่าเห็นเห็น สกอตนวัตกรรมทำความสะอาดใหม่
ค้นพบโลกในมุมใหม่ สู่อิสระแห่งการขับเคลื่อน ให้ทุกสิ่งตอบรับดังใจ ผสานเป็นหนึ่งกับความสะดวกสบาย ทุกรายละเอียดสู่ความสมบูรณ์แบบ Honda Civic ใหม่
ประโยชน์เต็มเต็มเต็มรสชาติกับโฟร์โมสกลิ่นกล้วย หรือรสช็อกโกแลตและสตรอเบอรี่
สีอะไรจ๊ะ
สีแดง สีน้ำตาล สีน้ำตาล
ใหม่ซิตราพร้อมสารสกัดธรรมชาติจากข้าวญี่ปุ่น ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส จุดด่างดำจึงดูจางลง ใหม่ซิตรา Spotless White ยู วี Lotion
สิ่งแวดล้อมกับภาษีจะรวมเป็นหนึ่งเดียวด้วยบัตรใบนี้
ในการชำระภาษีสรรพากรทุกประเภทผ่านทางอินเทอร์เน็ต
เมื่อทุกอย่างลด กรมสรรพากรจึงขยายเวลาอีก แปด วันทุกประเภทภาษี และได้เวลาเครดิตอีก ห้าสิบเอ็ด วัน หนึ่งในบริการดีๆ จากกรมสรรพากรที่เราร่วมกันเพื่อโลกใบนี้ กรมสรรพากรมุ่งมั่นบริการด้วยหัวใจและไมตรี
ห้าปัญหาผมเสีย นาทีเดียวก็พอ
L'Oreal Max ด้วยซีเมนต์เซรามายเข้มข้น เพียงหนึ่งนาทีช่วยปรับสภาพผมให้นุ่มสลวยจากโคนจรดปลาย
ห้าปัญหาผมเสียจัดการได้ในหนึ่งเดียว
L'Oreal Total Repair ไฟว์
ผมเลือกเก็บภาพรอยยิ้มของผู้คน เพราะมันทำให้ผมยิ้มตามทุกครั้ง กับรสชาติไก่ที่กรอบอร่อย ก็เป็นความสุขที่ผมเลือก เค เอฟ ซี ชุดโดนใจ เริ่มต้นแค่ หกสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้
พินิจรัตนโกสินทร์ ตอน มัสยิดบางหลวง มัสยิดบางหลวง เป็นมัสยิดทรงไทย ที่ผสมกลมกลืนศิลปะของจีนและฝรั่ง ผสานเป็นหนึ่งเดียวได้อย่างงดงามและลงตัว แห่งเดียวในโลกที่ยืนยาวมากว่า สองร้อย ปี เดิมมัสยิดบางหลวง ตั้งอยู่ในชุมชนริมคลองบางหลวง ที่เป็นชุมชนมุสลิมเก่าแก่ ตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ตัวอาคารมัสยิดเป็นปูน ทาสีขาวทั้งหลัง ประดับลวดลายศิลปะของสามเชื้อชาติ ที่หน้าบันและกรอบหน้าต่าง คนในสมัยก่อนเรียกมัสยิดนี้ว่ากุดีขาว ภายในมีมิมรัน เป็นซุ้มทรงวิมาน ที่ออกแบบและตกแต่งลวดลายสวยงาม ด้วยศิลปะของฝรั่ง จีน และไทยได้อย่างลงตัว แฝงกลิ่นอายในอดีตที่ไม่เหมือนใคร
คุณผู้ชมคะวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ลงพื้นที่ไปดูการเตรียมความพร้อมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์นะคะที่จะเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณทุ่งมะขามหย่องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า พฤษภาคมทางจังหวัดบอกว่าเตรียมความพร้อมไว้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะวันนี้คุณภาสพลโตหอมบุตรลงพื้นที่ไปติดตามนะคะติดตามพร้อมกันจากคุณภาสพลเลยค่ะ
คุณเขมมาสอนครับ วันนี้ผมลงมาในพื้นที่ทุ่งมะขามหย่องจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับต้องบอกว่าวันนี้ความพร้อมในการเตรียมงานรับเสด็จพระองค์นั้น ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ส่วนด้านหลังผมที่เห็นตรงนี้นะครับ เป็นอาคารที่ประทับกลางสระน้ำของทุ่งมะขามหย่องนะครับ เมื่อพระองค์เสด็จมาแล้ว พระองค์จะมาประทับที่นี่นะฮะเพื่อชมการแสดงครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกว่าขณะนี้มีความพร้อมแล้วทางด้านการแสดงรอบพื้นที่บริเวณพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยส่วนประชาชนที่เดินทางมาเฝ้ารับเสด็จขอให้ไปรวมตัวกันที่ทุ่งภูเขาทองก่อนเที่ยงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมโดยจะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการจากนั้นจะมีรถรับผู้ที่มาเข้าเฝ้า
ตอนนี้ก็เชื่อว่าพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ครับ ก็จะอยู่ที่การประสานงาน ว่าจะทางสื่อมวลชนที่จะกรุณาถ่ายทอดสดนะครับ ในโครงการ เฉพาะกิจเนี่ยนะครับ ไปยังพี่น้องประชาชนทางบ้าน นะว่า จะสามารถถ่ายทอด เหตุการณ์ที่นี่เนี่ยไปสู่พี่น้องประชาชนได้ งดงามเรียกว่าตรงกับเวลาที่เกิดเหตุจริงเนี่ยนะครับ ได้ ได้ได้เห็นพร้อมๆกันครับ
ทางด้านนายยืนยงโอภากุลหรือแอดคาราบาวบอกว่า
ผมก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสได้รับใช้
รู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่จะได้ร้องเพลงผู้ปิดทองหลังพระ
พระองค์ท่านนะครับ
และเพลงเศรษฐกิจพอเพียงต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ที่เสด็จมาณทุ่งมะขามหย่อง
การแต่งเพลง ผู้ปิดทองหลังพระเมื่อปีที่แล้ว ก็
ซึ่งทุ่งมะขามหย่องแห่งนี้
วันที่ยี่สิบห้านี่จะร้องเพลงนี้
นอกจากจะเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์แล้วยังเป็นพื้นที่แห่งเกษตรกรรมอีกด้วย
ร้องเยอะ ผมก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งในชีวิตนะครับที่ครั้งนี้ได้มีโอกาส ถวาย การร้องเพลงให้พระองค์ท่านได้ทอดพระเนตรนะครับ แล้วก็เพลง เป็นเพลงที่ผมแต่ง ผู้ปิดทองหลังพระ นะครับซึ่งแต่งเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ งานนี้เป็นงานใหญ่ ที่พระองค์ท่าน เสด็จพระราชดำเนิน มาอย่างทุ่งมะขามหย่องที่เป็นแหล่งน้ำที่ ท่านพระองค์ท่านดำริว่า เราควรต้องกักเก็บน้ำเพื่อที่เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ แทนที่พอมีน้ำมากก็ปล่อยทิ้ง ครับ มีน้ำน้อย ไม่พอใช้ ก็แห้งแล้งนะครับแต่ ทุกวันนี้หลักการบริหารจัดการน้ำเราไม่ได้สนใจในเรื่องที่จะคิดจะกักเก็บนะครับก็แค่ตามมีตามเกิด วันที่ยี่สิบห้านี้ก็จะเป็น เป็นสิ่งที่ ผมภาคภูมิใจมากที่ได้ รับใช้ พระบาทเบื้องพระยุคลบาทในการถวายเพลง ครับ
ตลอดเส้นทางถนนสามสี่เจ็ดจนถึงพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยทุ่งมะขามยองหน่วยงานท้องถิ่นได้เร่งตัดหญ้าทำความสะอาดถนนพร้อมนำภาพพระบรมฉายาลักษณ์และพระบรมสาธิสลักษณ์ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ออกมาติดตั้งตลอดเส้นทางที่พระองค์เสด็จ อเนกพลพิญโยถ่ายภาพภาสพล โตหอมบุตรฮัทคอข่าวรายงานครับ
ค่ะขอบคุณคุณภาสพลและทีมข่าวด้วยนะคะเราพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาในช่วงสุดท้ายของฮาร์ดคอข่าวค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแพลนสตานอลตราฮาร์ตี้เบเนคอล
ประกันชีวิตอาวุโสโอเคจาก เอ ไอ เอ เข้าใจคนสูงวัยดีขนาดไหน ให้คนทั่วประเทศช่วยตอบดีกว่าครับ
สมัครแล้วประกันชีวิตอาวุโสโอเคทำง่ายง่ายคนแก่ก็มีโรคประจำตัวกันทั้งนั้นแหละเขาไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำ
แค่คุณมีอายุระหว่าง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี และไม่ว่าสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไร ก็สมัครได้แน่นอน ไม่ต้องตรวจ ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพแม้แต่ข้อเดียว โทรเลย ศูนย์สอง สามศูนย์ห้า ห้าแปดห้าห้า
สมัครแล้วเจ้า ถูกแต๊ๆเลยเจ้าแค่วันละหกบาท
ขนาดรายได้อย่างป้ายังจ่ายไหวเลย ถึงอายุจะมากขึ้น
เบี้ยเขาก็บ่แปงขึ้น จ่ายเท่าเดิมทุกปีเจ้า
จ่ายสบายๆ เพราะเบี้ยประกันเริ่มต้นแค่วันละหกบาท หรือเลือกความคุ้มครองสูงสุดถึง สองแสน บาท เบี้ยประกันไม่เพิ่มขึ้นแม้แต่บาทเดียว โทรเลย ศูนย์สอง สามศูนย์ห้า ห้าแปดห้าห้า
ชีวิตนี้บ่มีหยังน่าห่วง ลูกก็เป็นฝั่งเป็นฝาล่ะเฮาอะสมัครประกันอาวุโสโอเคแล้ว หากวันนั้นมาถึงบ่เป็นภาระให้ลูกหลานแน่นอน
ประกันชีวิตอาวุโสโอเค ขอยืนยันว่า หนึ่ง แค่คุณมีอายุระหว่าง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี ไม่ว่าสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไร ก็สมัครได้ ไม่ต้องตรวจ ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพแม้แต่ข้อเดียว สอง เบี้ยประกันเริ่มต้นแค่วันละหกบาท สาม ยิ่งสมัครเร็วยิ่งถูกกว่า เบี้ยประกันไม่เพิ่มตามอายุ ทำเถอะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน เมื่อวันนั้นมาถึง โทรเลย ศูนย์สอง สามศูนย์ห้า ห้าแปดห้าห้า
ผู้หญิงอย่างเรายิ่งต้องทำ ความคุ้มครองเท่ากัน แต่จ่ายเบี้ยประกันถูกกว่าผู้ชาย เฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประกันชีวิตอาวุโสโอเค จาก เอ ไอ เอ
ทำเถอะครับเพื่อคนที่คุณรัก โทรเลย ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า ห้า แปด ห้า ห้า
เท่ลุย ลงตัว ใหม่ Isuzu D-Max V-Cross
คนอย่างผมทำอะไรต้องพิสูจน์ได้ Hardy เบเนคอลผมพิสูจน์แล้ว ขอแนะนำเครื่องดื่มธัญญาหารสำเร็จรูปและกาแฟเบเนคอลผสมเพนสตานอลเอสเตอร์ คุณก็พิสูจน์ได้
เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ Isuzu D-Max V-Cross
โอ้โหมันซับต้องซับซับซับ
แรงเกินพกปัญหาผิวต้องการเย่เพียวแอคทีฟครับสิวเซียนสิวอุดตันดูลดลง รอยสิวดูจางลง สีผิวดูสม่ำเสมอ ช่วยลดความมัน รูขุมขนดูเล็กลง
หมดเวลาของ ฮาร์ดคอข่าวในวันนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ วันนี้เราลากันไปที่ภาพของทุ่งมะขามหย่อง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ โดยชุดปฏิบัติการทางอากาศร่มบินททบห้า และกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ